สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ ก็วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับใบจิ๋วใบเล็กๆใบนี้นะคะ นั่นก็คือตลับพระชัยนั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าใบจิ๋วแบบปิดหลังด้วยนะคะ ก็สวยน่ารักอะน่ารักแล้วตลับใบจิ๋วแบบนี้นะคะ เข้ามาทีไรก็หมดทุกทีเลย เป็นแบบยกซุ้มบนล่างนะคะ เดี๋ยวจะพยายามซูมให้เห็นถึง detail นะคะ เพราะว่าใบจิ๋วจริงๆ นี่ยกซุ้มบนล่างเลย เดี๋ยวเอาเข้าใกล้ดีกว่า เอาเข้าใกล้แทน นี่นะคะ ดูวินเทจวินใจด้วยนะคะ สภาพเดิมๆ เดิมๆเลย ก็เป็นทางร้านนะคะ ปกติเนี่ยจะขายสภาพเดิมของตลับ ถ้าท่านไหนอยากจะแบบให้ทางร้านไปชุบอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ เผื่อว่าท่านไหนอยากชอบแบบเฮ้ยให้ดูแบบดูสดใสขึ้นอะไรอย่างนี้ ทางร้านก็มีบริการเช่นกันนะคะ ก็นี่นะคะ ขอบข้างการแกะลายต่างๆงานดูโบราณโบราณเลยอะ แล้วทองดีด้วยนะคะ ใบนี้ทองดี ปิดเรียบเนียนสนิทอย่างนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นลายกระหนกแบบนี้ ลายเส้นเล็กๆ ตลับใบเล็กๆ แบบนี้น่ารักน่ารักจุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋ม แล้วขอบข้างอีกด้านหนึ่ง ปิดสนิทเช่นกันนะคะ แล้วก็เป็นลายเล่นลาย นี่ ที่เด็ดเลยนะคะของใบนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ห่วง ห่วงเนี่ยมีตอกนี่นะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ แล้วก็มีตอกชื่อร้านนี่ นี่ มีตอกชื่อร้านตรงนี้นะคะ ซึ่งนี่ตอกชื่อร้านแล้วก็ตอก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ เรียกว่าครบ เขาตอกไว้ตรงห่วงนะคะ แล้วก็ด้านล่าง ด้านล่างของตลับนะคะ ก็ สลัก เอ่อ บานพับก็ยังสภาพดีอยู่นะคะ นี่ นั่น เรามาเปิดดูด้านในกันดีกว่า ไม่หลวมนะคะ บานพับไม่หลวม นี่ปิดได้กึก แล้วก็ไม่หลวม แล้วก็วัดขนาดกันนะคะ ด้านในนะคะ ใส่เป็นพระชัยหรือพระรุ่นอื่นๆที่องค์เล็กๆก็ได้นะคะ ความสูงของด้านในของตลับนะคะ จะอยู่ที่สองเซน ความกว้างนะคะที่ฐานเนี่ยอยู่ที่หนึ่งเซนนะคะ ส่วนตรงกลางกว้างตรงกลางจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม เซนนั่นเอง เดี๋ยวเรามาวัดหน้าจอกันก่อนนะคะ และกันต่อไปนะคะ ก็หน้าจอนะคะ ความกว้างตรงกลางของหน้าจออยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เซน ความสูงอยู่ที่ หนึ่งจุดหก เซนนะคะ เอ้ย หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ด เซน ส่วนความกว้างที่ฐานนะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า เซนนั่นเองค่ะ ก็ใบนี้นะคะ เป็นใบเล็กๆแบบนี้ น้ำหนักเนี่ยกำลังดีเลยนะคะ ไม่หนักมาก เป็นแบบปิดหลังอีกต่างหาก เรียกว่าประหยัดค่าแรงค่าซีนะคะ ใบเล็ก พอใบเล็กยิ่งใบเล็กเนี่ยค่าแรงอาจจะเท่ากับใบใหญ่เงี้ย ก็ยิ่งประหยัดไปเรื่อยได้เลยนะคะ ใบนี้หนัก เจ็ดจุดหนึ่งสอง กรัมเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าน้ำหนักกำลังดี กำลังดีเลยสำหรับใบเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วทองก็ดีดูวินเทจวินใจดูโบราณงานโบราณดีนะคะ ก็ท่านไหนสนใจนะคะ หรือมีพระที่ใส่ได้เนี่ยสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองของพระรุ่นไหนนะคะ หรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งนะคะ ก็ทักไลน์ เอส ไอ ที เค หกหกหก นะคะ หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก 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 แปด ห้า ค่ะ ร้านเนี่ยอยู่ชั้น สาม ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานนะคะ อยากมาเยี่ยมชมร้านเนี่ยเราก็ยินดีมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ คินฐิติขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ